นางสาวชนก จันทาทองครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต2จากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอพลพิสัยอำเภอเฝ้าไร่อำเภอรัตนวาปีหารือเรื่องถนนลูกรังระหว่างหมู่บ้านไม่เคยได้รับการดูแลและแก้ไขค่ะ เมื่อเดือนมกราคมปี 2557 ร่างพระราชบัญญัติเงินกู้เพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้ตกไปได้มีคำวินิจฉัยได้มีเหตุผลได้มีวลีเด็ดจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้กล่าวไว้ในวันนั้นว่ารถไฟความเร็วสูงยังไม่จำเป็นกับประเทศไทยควรจะให้ถนนลูกรังหมดไปก่อนนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เกือบ7ปีแล้วค่ะ ประเทศไทยของเรารถไฟความเร็วสูงก็ไม่มีถนนลูกรังก็ไม่ได้เป็นไปมากกว่าถนนลูกรัง ในพื้นที่จังหวัดหนองคายเขต2ของดิฉันยังคงมีถนนลูกรังระหว่างหมู่บ้าน ยังคงรอคอยการดูแลและแก้ไขค่ะ 1. ถนนระหว่างบ้านนาดูนไปยังบ้านคำโคนสว่างตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่ระยะทางประมาณ4กิโลเมตร 2. ถนนระหว่างบ้านคำแสนสุขไปยังบ้านดงอ่างตำบลบ้านโพอำเภอพลพิสัยยาวประมาณ6กิโลเมตร 3. ถนนจากบ้านโนนฤาษีตำบลกุดบงไปยังบ้านตัวอย่างตำบลจุมพลอำเภอพลพิสัยระยะทางประมาณ4กิโลเมตรและ 4. ถนนจากบ้านคำสะอาดตำบลอุดมพรไปยังบ้านดงอ่างตำบลบ้านโพประมาณ5กิโลเมตรดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปช่วยดูแลและแก้ไขเพื่อเอื้อต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายของเราให้ดีขึ้นด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ